นะครับ น้องๆชุดนี้เนี่ย มีขนาด ที่แยกออกมาอีกขนาดหนึ่งก็คือประมาณ 1 ฟุตขึ้นไปนะครับ 12 นิ้ว 13 นิ้ว 14 นิ้ว ตอนนี้ก็จะแยกมาอยู่ใน บ่อ แยกต่างหากนะครับ อีกชนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการเติมอากาศช่วยนะครับ ปิดตะข่ายกันน้องกระโดดออกมานะฮะ แล้วก็มีอยู่ด้านบนนี้นะครับ เติมเกลือลงไปนะครับ ตอนนี้อาจจะเติมเบาๆเพื่อให้ ลดความเครียด ที่ น้องๆต้องเดินทางมาไกลนะครับ ปลาบ่อนี้สวยมากนะฮะ จริงๆสวยทุกบ่อนะครับ แล้วก็ยังมีด้านบนนี้อีกหนึ่งบ่อ นะฮะ บ่อนี้ค่อนข้างจะโอเคหน่อย เพราะว่าปริมาตรน้ำค่อนข้างจะเยอะนะฮะ บ่อลึกแล้วก็ มีที่สำหรับปรับตัวค่อนข้างสูง นะครับ โอเค ตอนนี้ทีมงานกำลังพยายามอย่างเต็มที่นะครับ คิดว่าภายใน1สัปดาห์น่าจะ สมบูรณ์แบบ แล้วเราจะอัปเดต ให้คุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย แดงแปลด